สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนป้าวรรณนะครับ อยู่ที่ตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ เดี๋ยวหามะนาวเนี่ยครับพามาดูมะนาวใหญ่นะครับนี่มะนาวพันธุ์ใหญ่ มามามุดมุดมุดเจ้าของบ้านติดงานบอกให้มาเก็บเอาเลยก็ลุยไปเลยครับนี่มุดมาเพื่อ
นั่นเพิ่นข้างล่างนั่นเห็นบ่
มะนาวบ่เนี่ย
บ่แม่นพุ่นเห็นบ่ข้างๆมือเพิ่นน่ะ
นี่เหรอ
นี่นี่เห็นบ่เนี่ยอยู่ขานั่นเห็นบ่นั่นล่างสุดน่ะ
โอ้นี่
ลูกใหญ่มากเลย
นี่ เอาเลยบ่ดิ
<laughs> เออ
ปาดกิน
ยังกับส้มโอเลยอ่ะ
กินทั้งหมู่บ้านเลย
<laughs> มันกินได้อยู่นะ
<laughs> โอ้กินก่อยง่วยจักงัวงัวจักหมอหนึงนี่ ใส่แล้วงานแต่งงานบวชเลยค้รับนี่โอ้
<laughs> โอ มันเดี๋ยวนะ
นึกว่าสมโอมะนาวนะครับโอ้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันบังกล้อง
อืมโอ้
อ่ะ
มาเข้ามาข้างในนี่จะได้เห็นนี่ใกล้ๆนี่มา นี่
มันก็จะใกล้คุณเกินไปเนี่ย
เอาละครับนี่ครับอยากให้ดูอยากให้ดูนะครับมะนาวพันธุ์ใหญ่เอาเฟื่องฟ้ามาจับหน่อยดิมาจับมะนาวนะว่าลูกขนาดไซส์ขนาดไหนโอ้ยมะนาวอะไรเท่าหัวเด็กน้อยนู่น <laughs> โอ้
นี่นี่
โอ
โอ้
้
ยกแค่นี้นี่สี่หน่วยพุ่นละ
จะเก็บกลับศรีสะเกษแล้วครับนี่เจ้าของบอกให้มาเก็บเอาเลยว่าสักก็ลุยซะแล้วเอาบ่ต้นดิ
อ่ะอ่ะ เออ คุณ
<laughs> อ่าอ่าเอาใส่ โอ้
มันก็คงจะแก่แล้วล่ะเนี่ยมันเหลืองแล้วอ่ะ
เหลืองแล้วมา ของพี่ชายนะครับไม่ต้องเข้าใจผิดนะครับ <laughs> บ้านพี่ชายนะครับ
เอาไปเลยทั้งลูกนี้พวงนี้ทั้งสี่ลูกนะ
โอ้ สี่ลูกเนี่ยมันแก่จัดแล้วครับนี่
โอ้ ถุงเดียวก็จะบ่พอดอกจ้ะ
เอาแล้วแต่แล้ว อืม
<laughs> เอาบักนาวไปฝากคนศรีสะเกษเลย
เอ อนี่นะครับ
ไม่เคยเห็นมะนาวใหญ่ขนาดนี้เลย
ไม่เอาใหญ่เนี่ย
มะนาวสาแก้วป๊าด
คือคือถ้าเรากินไม่หมดเอ่อพี่บอกว่าให้บีบคั้นน้ำมะนาวใส่ตู้เย็นไว้
นี่ คุณดูลูกมันขนาดตอนนี้มันยังเล็กอยู่เห็นไหม
อืม อืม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 
แล้วมันก็โตได้ขนาดนี้เนาะ
อืมถ้ากินไม่หมดนะภายในในในหนึ่งลูกเนี่ย
อู้ดูพวงนี้เธอ นี่นี่สวยจังเลยอ่ะ
อืม ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ
บักใหญ่ค่ะ
นะถ้ากินไม่หมดนะพี่ชายบอกว่ายังไงให้คั้นน้ำมันไว้ใน
แม่น อืม ให้คั้นใส่ในขวดไว้แล้วค่อยเอามาทำอาหาร
อื
เพราะว่าถ้าเกิดเราผ่าแล้วมันก็จะกลิ่นไม่ดี
ม อืมแกใช้เวลาปลูกหลายปีอยู่นะกว่าจะเป็นลูกแกว่าจะตัดทิ้งแล้ว
ตอนแรกแกจะตัดทิ้งไง
เออ
เออ นี่มันก็เหลืองแล้วล่ะนะเนี่ย
เนี่ย อืมก็สำเร็จแล้วเนี่ยถือว่า
แก่แล้วอ่ะ
โอ้แจ่มครับวันนี้ ได้มาเข้าสวน คุณลุงนะครับที่จังหวัดสระแก้วนะครับลุงราตรีเจ้าของสวนมาอยู่ก็เลยมา เก็บกันกลับไปฝากคนศรีสะเกษนะครับมาให้เห็นมะนาว
โอ้ ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่ใหญ่ดีใหญ่ดีโอ้
ถุงเดียวไม่พอ
ไปเอาอีกก่อนเด้อค่ะสันทุง <laughs> จะไปเอาอีกจริงๆนี่นี่ เออไปเอาในรถตุน
เอาไปฝากเพื่อนๆหน่อยนะ
เออ อืม มีเพื่อนกับเขาด้วย
เออ นี่
<laughs> เอออันนี้อยู่สูงนะครับ อยู่สูงเอาไม่ถึง โอ้ มะนาวใหญ่มะนาวใหญ่ อู้ตรงนี้ใหญ่ครับนี่ลูกนี้ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเบียดเอาฝั่งนู้น เออยังไงเนี่ย โอ้ ว่าแต่บักสมโอหน่อยโมแมนตัวนี้บักนาวใหญ่
ใหญ่อีหลีวะ
<laughs> โอ้ใหญ่ดีเลย
โอ้นั่นลูกนั่นเอาถึงบ่เนาะ
โอ้ยน้ำด้วยบัดนี้ จะแก่หมดแล้วครับนี่อีอ่ะ
อืม
คือหำงัวนี่ <laughs> โอ้ยตกอะ
โอ้ยลน
มันหล่นแล้วหล่นเองนี่
เออ
มันแก่แล้วนี่
มันแก่เต็มที่อ่ะ
เออ เอาเอาเอา โอ้ แก่จะหล่นล่ะ อืมเบิดต้นแทเดอร์ โอ้ติดง่ายด้วยนะ
อ่า
มันมันมันได้ทีมันเลย ตี
ที่ เออใหญ่อีหลีเด้อเธอ
ใหญ่
เอามาถึงดอกต้นนี้
ถึงจะขึ้นเอานี่
มันมันมันจะบ่มีหนามบ่
นะเหยียบ
ขึ้นไม่ได้มันมีหนาม
นี่ไง
มันจะพังของเพิ่นเนี่ย
ตรงไหน
นั่นเด้ถุนฝั่งนู้นน่ะนะเออ
นี่บอก โอ้โหมันแก่จัดแล้วเว้ย
อืมมันแก่มันใหญ่ไงมันสูง
หมูปีนบางนาวกันนี่ ค่ะ โขนของเราเราก็แห้งเด้อ ตัวนี้ก็แก่แล้วดิ
พอ
ไปอีกมองไหนอีก
มันเหลือผีมันมีแต่ทางนี่
เออเอาเอา
มีแต่ทางนี้แล้วมันไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึงละเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา
ลงมาลงมา เดี๋ยวจะตก
อุ้ย
ต้นมะนาวนี่ไปเอามุมนี้ก็ได้นี่เห็นไหมเนี่ย
เอาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสองหน่วยเดี๋ยวก็มันเหลืองอยู่ นี่
อ๋อถึงอยู่
มันเหลืองแล้ว
เออ
โอ้มันโดนไปเหรอตัวนี้ กินอยู่นะ อุ๊บ หมู
สองลูก
เออ
เออมัน
มันเหลืองยังหุยแล้วนี่
อืม
ลูกเล็กกิ่งเล็กกิ่งน้อย ดู ใส่เวลาปลูกกี่ปีมันว่า
เอาถึงไหมตรงนั้น
อืม
นี่นี่ตรงนี้คุณ
อืม
ริมเนี่ย
ปาดคือโดกักเนี่ยมันจะกินอย่างไรบางหน้าเบิดเนี่ย
หน่วยมันงะมันใหญ่พอป่ะ
รสชาติกลิ่นมันเป็นยังไงเลยทีนี้ ไม่รสชาติตอนที่เขาจะใส่ลาบใส่ก้อยมันก็อร่อยเหมือนกันกับมะนาวทั่วไปใช่ไหมมะนาวแป้นมะนาวอะไรอย่างนี้เนาะ
เราก็ยัง
เพื่อนเคยกินนี่
ไม่มันจำไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้ยนี่หล่นแล้วนี่มันมันมัน
โอ้ยมัน มันสุกแล้ว
พอเก็บแล้วนี่ ปาด สิขายหน่วยยังไงนี่ทำไมไม่กูขายโอ้ มันก็โหดปู้นะเว้ย ปูดก็จุ่มอยู่ว่าเป็นโงนอยู่ สี่อะ
เอาถือออกมา
ระวังแต้นเด้อแต้นตอดเราไม่เห็นเลย
ถือออกมาเอาเด้อ
โอ้เป็นโงนอยู่
โยนมาก่อนก็ได้
ได้แล้วครับนี่ เจ้าของไม่อยู่หนูร่าเริงแล้วครับ <laughs> น้องสาวพาเก็บเออนี่ครับ
<laughs>
อันนี้เป็นแบบที่เราแบบว่าพอเอาได้นะข้างบนมันยัง
ที่ถึงข้างบนยังเหลืออีกเต็มเลย
เออลูกโตๆอีกเยอะเอาละครับ ของฝากจากสาแก้วนะครับ ไปแล้วครับ
มะนาวยักษ์มะนาวยักษ์
รับ เอาละครับนี่นะครับ ที่เราจะพาให้ดูนะครับนี่มาถึงศรีสะเกษแล้วมา พาเลยนะครับ มะนาวยักษ์มะนาวยักษ์เอาล้างก่อน นี่ หน้าตาเป็นยังไงให้กับท่านผู้ชมที่เห็นเก็บแล้วมาดูเนื้อมันบ้างนะครับ จะไร้เม็ดหรือว่ามีเม็ดนะครับ
ผ่ากลางเลยเนาะ
แล้วแต่จะผ่าเออผ่างั้นเลยผ่าเหมือนเราใช้อ่ะ มีเม็ดไหม
เราก็อยากรู้
เราก็อยากรู้โอ้ไร้เม็ดตัวนี้
เราก็ยัง ไม่เคยเหมือนกัน
โอ้โหไม่มีสักเม็ดเลยครับนี่ไร้เม็ด
เหมือนส้มโอเลยอ่ะ
โอ้สุดยอดเลย โอ้ นี่นะครับของดีสระแก้วนะครับเก็บมาฝาก ญาติที่ศรีสะเกษนะครับก็ขอบคุณคุณเจ้าของสวนนะครับขอบคุณลุงลาตรีป้าวรรณนะครับที่เป็นเจ้าของสวนนะครับให้เราไปเก็บเองก็สอยมาซะเยอะเลย <laughs> ผมชิมให้ท่านผู้ชมดูบ้างนะครับเมื่อกี้เฟื่องชิมแล้วลองโอ้เดี๋ยวลองดูไม่มีเกลือนะครับซัดแบบ อย่างนี้เลย คือส่งขาดแต่ <laughs> เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวโอ้ยเปรี้ยวหลายเนี่ยงานแต่งงานบวชงานอะไรเนี่ยทำ
เปรี้ยวจริงๆเลยมัน
ใช้แค่ไม่กี่ลูกละ ครับจบงานแน่นอนครับโอ้ย
ถ้า ถ้าเมื่อกี้แต่นิดเดียวเอง
เนาะแต่นิดเดียวเปรี้ยวจี๊ดเลยโอ้ย โอ้ยลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสมแห้งสมแห้ง